ดีค่ะแฟนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับใหม่นะคะอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจมินจังกะละมังหม้อกันด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาฟังกันต่อเลยกับตอนที่343นะคะชื่อตอนว่าการปรากฏขึ้นอีกครั้งของดวงตาแห่งเทพเจ้านั่นเองไปฟังกันเลยค่ะ พลังที่น่าหวาดกลัวของผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ได้ทำให้อัจฉริยะทั้งหมดในทวีปเหนือถึงกับจิตใจสั่นสะท้านไม่อาจที่จะต่อต้านพลังความเย็นนั้นตรงๆได้ มีเพียงโม่เทียนอี้ที่สามารถป้องกันได้สักหนึ่งหรือสองส่วนอย่างยากลำบาก ทันใดนั้นอัจฉริยะทั้งหมดของทวีปเหนือในใจพลันปรากฏความรู้สึกอันตรายขึ้นความมั่นใจและความตื่นเต้นที่สั่งสมมาทั้งหมดได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ความจริงแล้วทวีปเหนือในยามนี้ไม่ได้มีเพียงโม่เทียนอี้เซี่ยเซียนซางและยอดอัจฉริยะคนอื่นๆ แต่ทว่ายังมีคนเช่นซินอูเหิงชางหยูเย่เจ้าเฟิงและอัจฉริยะรุ่นใหม่อีกหลายคนเพิ่มขึ้นมากกว่ารุ่นเก่าๆอยู่มาก อีกนัยหนึ่งโม่เทียนอี้ในรุ่นนี้ไม่อาจจะนับได้ว่าอ่อนแอ กระทั่งเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมยิ่งกว่ารุ่นใด ไม่รู้ว่าพวกเขาโชคดีหรือว่าโชคร้าย ในยามนี้ทั่วทั้งทวีปบุปผาครามได้มีบุคคลที่ยอดเยี่ยมถือกำเนิดขึ้นมากมาย หรือมิเช่นนั้นโอกาสที่จะเชื่อมต่อกับมรดกความลับสวรรค์คงไม่มากมายเพียงนี้ ผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ โดยปกติแล้วนานครั้งจะปรากฏขึ้นสักคน ตัวอย่างเช่นจอมดาบเย่อูเสีย สามเนตรเทียนจุน ผู้นำลัทธิมารจันทราชาติและคนอื่นๆ แต่ทว่าในคราวนี้กลับปรากฏผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ขึ้นพร้อมกัน5คน ในตาของบุรุษผมเลือดเถี่ยหมัวส่องประกายระลิกเต็มไปด้วยความคาดหวังและกังวล ผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็สามารถสร้างแรงกดดันได้มากมาย แต่ทว่าในยามนี้กลับปรากฏตัวขึ้นถึง5คนในคราวเดียว โดยเฉพาะอยู่เทียนห้าว ในรุ่นนี้ที่เป็นที่รู้กันว่าแข็งแกร่งกว่าผู้อื่นหลายสิบเท่าตัว เหนือกว่าจอมดาบเย่อู่เสีย เป็นผู้นำโอกาสครั้งยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นางได้ใช้วิชาเฉพาะบางอย่างเมื่อครู่ทำให้ปราณจิตวิญญาณธาตุเย็นหลอมรวมเข้ากับอากาศ ก่อนจะใช้วิชาพลังจิตที่คล้ายคลึงกันออกมา ไม่ว่าผู้ใดจ้องมองไปยังดวงตาของนางก็ย่อมรับรู้ได้ถึงพลังอำนาจ นางใช้มันตรวจสอบจิตใจของผู้อื่นตัดสินคู่ต่อสู้ในบริเวณนั้น เจ้าเฟิงกลับสู่สภาพเยือกเย็นวิเคราะห์อยู่ในใจ ด้วยการตัดสินจากวิชาที่ปิงเว่ยเซียนจื่อใช้ นางได้ข้อสรุปว่าไม่มีผู้ใดในทวีปเหนือที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของนางได้ ปราณจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นได้ยืนยันทุกอย่าง หากไม่นับเจ้าเฟิงและซินอูเหิง พวกหลิงเย่กงจู จินไทจื่อ ชางหยูเย่และคนอื่นๆล้วนพ่ายแพ้อย่างแน่นอน แต่หากเป็นเจ้าเฟิงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องยุ่งยากเพียงนั้น ดวงตาเทพเจ้าของเขาเพียงกวาดมองความสามารถสภาพร่างกายของเหล่าสิ่งมีชีวิตที่มีพลังต่ำกว่าขอบเขตแก่นก่อกำเนิด รวมทั้งมรดกสายเลือดก็ไม่อาจหลบซ่อนไปจากสายตาของเขาได้ แต่ทว่าเจ้าเฟิงไม่กล้าที่จะทำเช่นนั้นง่ายๆ เว้นเสียแต่เขาจะมีพลังเทียบเท่ากับปิงเว่ยเซียนจื่อผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ผู้นี้ พลังฝึกตนขั้นมนุษย์แท้ระดับสูง ภายในร่างยังมีพลังสายเลือดที่ทรงพลัง เคล็ดวิชาบริสุทธิ์เหนือกว่าอัจฉริยะทั้งหมดในที่นี้รวมทั้งข้า ดวงตาเทพเจ้าของจ้าวเฟิงเปิดออกส่องประกายอย่างระมัดระวัง ตรวจสอบความแข็งแกร่งของปิงเว่ยเซียนจือ อย่างแรกคือพลังฝึกตน ปิงเว่ยเซียนจือมีพลังฝึกตนขั้นมนุษย์แท้ระดับสูง กระทั่งใกล้เคียงระดับสุดยอด เหนือกว่าคนรุ่นใหม่ทั้งหมดในที่แห่งนี้ ถัดมาก็คือพลังสายเลือด บางทีอาจจะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งยิ่งนักเมื่อเทียบเคียงกับจินไท่จือ หวังเสี่ยวก้วยและคนอื่นๆ แล้วก็คงมีเพียงแต่แข็งแกร่งกว่าไม่ด้อยกว่า ความบริสุทธิ์ของแก่นแท้วิชามีเพียงโม่เทียนอี้ที่ใกล้เคียงกับนาง จะยังไงทั้งสองก็เป็นหัวหน้าศิษย์ของ2 ใน 10ยอดสำนัก หัวหน้าศิษย์คนก่อนๆทั้งหมดของวังฉวนปิงล้วนแข็งแกร่งเป็นพิเศษ เพราะวังฉวนปิงได้ครอบครอง1 ใน 4มหามรดก มรดกฉวนปิงที่สามารถเปิดได้ครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปี ปิงเว่ยเซียนจือผู้นี้มีคำเล่าลือว่าได้สำนึกรู้บางอย่างจากภายในมรดกฉวนปิง ใบหน้าของเจียงซานเฟิงเต็มไปด้วยความอิจฉา ทอดถอนใจด้วยความสะเทือนใจอย่างช่วยไม่ได้ จ้าวเฟิงเองก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง แม้ว่าเขาจะได้ครอบครองมรดกที่แข็งแกร่งที่สุดของตำหนักยอดนภา ครอบครองสมบัติสายธารจันทรา แต่ทว่าเมื่อเทียบกับ1 ใน 4มหามรดก มรดกฉวนปิงแล้ว มันไม่อาจจะนับว่าเป็นอันใดได้ สามารถครอบครองนามของผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ได้ ไม่ว่าผู้ใดก็ย่อมมีโอกาสเหนือกว่าจ้าวเฟิงนับสิบเท่า บางทีงานชุมนุมเซียนมังกรคราวนี้ข้าอาจจะไม่สามารถยืนอยู่ในแนวหน้าได้ แต่ทว่ายังนับว่าพอมีโชคอยู่บ้างในคราวนี้ ที่สำคัญไปกว่านั้นมันอาจจะเชื่อมต่อไปยังมรดกจากยูไหวที่แข็งแกร่งกว่านี้ได้ อารมณ์ของจ้าวเฟิงมั่นคงและนิ่งสงบ สีหน้าไร้ความรู้สึก ไม่ช้าเด็กหนุ่มก็ปิดเปลือกตา เริ่มฝึกฝนทำความเข้าใจอย่างใจเย็นอีกครั้ง สภาพอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมาของจ้าวเฟิงได้ถูกเฝ้ามองโดยบุรุษผมเลือดเถี่ยหมัว ที่จะอดผงกศีรษะไม่ได้ จ้าวเฟิงผู้นี้มีสภาวะอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมนัก เพราะการปรากฏตัวของปิงเว่ยเซียนจือ พลังของผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ได้ทำให้จิตใจของอัจฉริยะหลายคนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก หรือกระทั่งมีความหดหู่ไม่เต็มใจและความจนใจออกมาเป็นต้น แต่ทว่าสภาวะอารมณ์ของจ้าวเฟิงนั้นยอดเยี่ยม อย่างแรกคือยอมรับสถานการณ์ จากนั้นก็กลับไปเยือกเย็นเป็นปกติ ในขณะเดียวกันฝ่ายสำนักว่านหยวน ดูเหมือนว่าแม้ข้าจะทุ่มสุดตัว แต่ทว่าหากจะครองอันดับหนึ่งในโอกาสนี้นับว่าน้อยนัก คราวนี้นับว่าได้ทำให้คนคาดหวังโดยแท้ ใบหน้าธรรมดาของซินอูเหินยังคงเยือกเย็น อารมณ์ของเขาไม่เคยหวั่นไหว ราวกับว่าเคยได้สัมผัสถึงความยากลำบากกับอุปสรรคจำนวนนับไม่ถ้วน และมีช่วงชีวิตที่ยากลำบากมาก่อน ซินอูเหิงเองก็ปิดเปลือกตา จมจ่อมลงในโลกของตนเอง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า อัจฉริยะหลายคนในแท่นดาวเหนือจมลงสู่ความเงียบ ทุกคนกำลังเฝ้ารอ 3 วันต่อมา พื้นผลึกสีขาวของแท่นดาวเหนือก็ได้ส่องแสงสีขาวเจิดจ้าขึ้น แรกเริ่ม แสงนั้นยังคงอ่อนแรงอยู่ก่อนจะค่อยๆสว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ประตูศิลาสีดำใจกลางแท่นดาวเหนือได้ดึงดูดแสงสีขาวนั้นไปรวมกันจนส่องสว่าง ประตูเคลื่อนย้ายของดาวเหนือเปิดออกแล้ว งานชุมนุมเซียนมังกรจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่ช้า ทุกคนเตรียมตัว เวลาที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึงแล้ว บนแท่นดาวเหนือได้เต็มไปด้วยเสียงดังสนั่นเหล่าตัวแทนอัจฉริยะทุกคนในที่แห่งนั้นมีหลายร้อยคน อัจฉริยะส่วนมากได้เข้าร่วมงานชุมนุมเซียนมังกรเป็นครั้งแรก ส่วนลึกในจิตใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกล้าหาญ บางทีมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถติด1ใน 10 1ใน 100ได้ แต่ทว่าสำหรับอัจฉริยะส่วนมากแล้ว เพียงได้ยืนอยู่บนเวทีที่รวบรวมอัจฉริยะของทวีป เผยพรสวรรค์และส่องประกายความสามารถได้ เช่นนั้นแม้ตายก็ไม่เสียใจประตูศิลาสีดำที่ใจกลางส่องแสงสว่างสีขาวจัดจ้ายิ่งกว่าเดิม ในที่สุดแสงสีขาวนั้นก็ได้ครอบคลุมไปทั่วทั้งแท่นดาวเหนือ ดูราวกับกำลังต้อนรับตำนานบทใหม่ ผู้คนจากทุกแดน งานชุมนุมเซียนมังกรจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้า หากก้าวผ่านประตูศิลาจะสามารถไปยังลานประลองซางกู่ได้ น้ำเสียงกระฉับกระเฉงที่แสนธรรมดาเสียงหนึ่ง ดังขึ้นจากประตูศิลาสีดำเสียงนั้นทั้งดังและชัดเจนอย่างไม่อาจเทียบ ราวกับส่งมาจากอีกฟากฝั่งของห้วงเวลา ออกเดินทางได้ ราชินีฉวนปิงโบกมือ ตัวแทนของวังฉวนปิงเดินผ่านประตูศิลาตรงใจกลางที่ส่องแสงสีขาว ทันทีที่สัมผัสกับประตูศิลา ร่างของพวกเขาก็จางหายไปในทันที แสงสีขาวบนแท่นดาวเหนือได้ทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ นี่มัน ผู้คนสังเกตเห็นว่าแสงสีขาวของค่ายกลได้เกาะเป็นรูปบางอย่าง ทั่วทั้งแท่นดาวเหนือพลันสั่นสะท้าน แสงสีขาวระเบิดออกท่องทะยานขึ้นไปบนฟากฟ้า นี่มันหมายความว่าอะไรกัน ราชินีฉวนปิงผู้อาวุโสสำนักเทียนหยวน รวมทั้งบุรุษผมเลือดเทียหมอและคนอื่นๆที่ยังไม่ได้เข้าไปในประตูจิตใจสั่นสะท้าน ในวินาทีนั้นแสงสีขาวที่พุ่งสูงขึ้นสู่ฟากฟ้าได้เผยเงาของมังกรขนาดใหญ่ขึ้น ในเวลาเดียวกันทวีปตะวันออก ทวีปตะวันตก ทวีปเหนือและทวีปใต้ กระทั่งทวีปกลางเอง ในระยะเวลา9วันได้ปรากฏเงาแสงของมังกรส่องสว่างขึ้น ผลึกทั้งห้าส่องประกายเป็นเงามังกรบนท้องฟ้าเหนือทวีปบุปผาคราม ขยับเคลื่อนไหวรัดพันต่อสู้กันไปมา แต่ทว่าทวีปนั้นใหญ่โตนัก คนที่อยู่บนแท่นดาวเหนือนั้นราวกับเศษฝุ่น ไม่อาจที่จะตรวจสอบสถานการณ์ทั้งหมดได้ แต่ทว่าเงามังกรที่ใหญ่โตเช่นนั้น ได้ทำให้ผู้คนที่เห็นต้องตื่นตะลึงจนไร้คำพูด นี่คือวาสนาอัจฉริยะมังกร <laughs> สวรรค์ช่างเป็นวาสนาอัจฉริยะมังกรที่ยิ่งใหญ่นัก มีเพียงแค่ยุคสมัยของจอมดาบเย่อูเสีย และผู้นำลัทธิมารจันทราชาที่ได้ปรากฏวาสนาอัจฉริยะมังกรอยู่หนึ่งหรือสองร่าง บนแท่นดวงดาวทั้งห้าของทวีปได้เกิดเสียงอุทานเกิดความวุ่นวายขึ้น ในเมื่อแท่นดาวเหนือสามารถถือกำเนิดวาสนาอัจฉริยะมังกรได้ เช่นนั้นทวีปกลาง ทวีปตะวันออก และทวีปอื่นๆย่อมไม่น้อยหน้า บุรุษผมเลือดเทียมหัวประหลาดใจใบหน้าซีดขาวลง เขากระทั่งคิดว่างานในรุ่นนี้ช่างไม่ธรรมดายิ่งนัก จากการคำนวณของเขา ในครั้งนี้ผู้ถูกเลือกไร้คู่ต่อสู้มีทั้งหมด5คน โดยเฉพาะอยู่เทียนห้าวที่เป็นที่รู้กันว่าแข็งแกร่งเหนือกว่าครั้งใด วาสนาอัจฉริยะมังกรมีเพียงแต่แข็งแกร่งกว่า ไม่ด้อยกว่า การคาดเดาของเทียหมัวไม่ได้ผิดพลาดเลยสักน้อยนิด วาสนามังกรของทวีปกลางยิ่งใหญ่ที่สุด แสงสีขาวทรงพลังที่สุด ท่องทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าได้สูงที่สุด มีความยโสโอหังปรากฏขึ้น เหยียดหยามพลังอำนาจของผู้อื่น กลิ่นอายของวาสนาเซียนมังกรนี้ใช้สิ่งใดเป็นหลักกัน เจ้าเฟิงสงสัย ดวงตาเทพเจ้าเปิดออกโดยไม่รู้ตัว มองทะลุผ่านเข้าไปชั้นแล้วชั้นเล่า ดวงตาเทพเจ้าของเขาถูกใช้ออกถึงขีดสุดในชั่วระยะเวลาหนึ่ง เข้าสู่จุดที่ลึกล้ำที่สุด สติความนึกคิดของเด็กหนุ่มพลันกระโจนแยกออกจากร่างพุ่งขึ้นไปยังชั้นเมฆในระดับที่ไม่อาจจะเข้าใจได้ สติของเจ้าเฟิงได้มองลงไปยังวาสนาอัจฉริยะมังกรทั้งห้าจากสายตาของปักษาอาณาจักรนภาหอคอยสูงสีดำสนิทราวท้องฟ้าในยามราตรีตั้งตระหง่านในภูเขาอันห่างไกล ที่แห่งนี้คือสถานที่ที่ถูกครอบครองด้วยบุคคลที่เป็นตำนาน เต็มไปด้วยความลึกลับมากมาย ปราชญ์หอคอยลิ่วอูนักพยากรณ์ที่ได้รับความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก หอคอยลิ่วอูชั้นที่ 49 ได้ปรากฏร่างในชุดของนักบวชผู้หนึ่งยืนอยู่ ด้านหน้าคือชายชราในชุดสีเขียวเข้มโบราณที่ยืนรออยู่เป็นเวลานาน ผ้าคลุมสีดำราวยามค่ำคืนได้ปกปิดใบหน้าส่วนมากของเขาเอาไว้ คนส่วนมากสามารถเห็นได้เพียงดวงตาลึกล้ำราวกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวของเขา ดูราวกับบุคคลที่มีประสบการณ์อย่างมากโชกโชน หลักแหลมและมีสายตากว้างไกล นักบวช36 คนนั่งขัดสมาธิอยู่เบื้องหลังชายชราลึกลับ บนร่างเต็มไปด้วยประกายแสงสีเงินลึกล้ำล้อมรวมเข้ากับอากาศอย่างไร้ที่สิ้นสุด ในยามนี้ท้องฟ้าเหนือหอคอยลิ่วอูได้ปรากฏม่านป้องกันแสงส่องประกายสีเงินล้ำลึก ม่านป้องกันแสงนั้นได้ปรากฏรูปลักษณ์ของวาสนาอัจฉริยะมังกรทั้งห้าแบ่งออกเป็นทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศเหนือและทิศกลาง เสียงแมวร้องดังขึ้นจากความว่างเปล่า เมียว บนไหล่ของชายชราลึกลับได้ปรากฏร่างของแมวสีดำน้ำเงิน ขนาดเทียบเท่าได้กับสองฝ่ามือของผู้ใหญ่ แมวสีดำตัวนี้ท่าทีเกียจค้าน ดวงตาหลีจ้องมองไปยังความว่างเปล่า ทันทีที่มันยกมือขึ้น ในมือก็ได้ปรากฏเหรียญทองแดงโบราณขึ้นห้าเหรียญส่งเสียงกระทบกัน ท่านนักปราชญ์วาสนาอัจฉริยะมังกรทั้งห้านั่น คือตัวแทนของห้าผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้งั้นเหรอ เบื้องหลังของเขาคือนักบวชหญิงที่มีใบหน้างดงามราวกับดวงจันทร์ยามค่ำคืนอยู่ ไม่ใช่ไปเสียทั้งหมด วาสนาอัจฉริยะมังกรทั้งห้าไม่เพียงเป็นตัวแทนของห้าผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้เท่านั้น แต่ทว่ายังเป็นขอบเขตของมังกรทั้งห้าและเป็นจุดรวบรวมวาสนาอัจฉริยะมังกรที่นับไม่ถ้วนอีกด้วย โดยปกติแล้วห้าผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ได้แทนตำแหน่งของตนเองตามลำดับ อาจจะนับได้ว่าเกี่ยวข้องกับห้าวาสนาอัจฉริยะมังกร นักปราชญ์เอ่ยขึ้นพร้อมด้วยรอยยิ้ม สายตาที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาลึกล้ำของเขายังคงจับจ้องไปที่กลางอากาศ เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราวกับกระซิบ โอกาสที่มรดกความลับสวรรค์และทวีปจะเชื่อมต่อกันนั้นได้ ได้เพิ่มขึ้นเป็น2 ใน 10 ส่วนแล้ว แต่ทว่าลิขิตสวรรค์นั้นเต็มไปด้วยความลับอันไม่แน่นอน การที่เพิ่มขึ้นมากเพียงนี้ย่อมนำไปพาไปสู่ทิศทางที่ไม่อาจจะคาดเดา ดูสินั่นมันอะไรกัน สวรรค์เหล่านักบวชพากันอุทานขึ้นอย่างกระทันหัน ผู้นำซึ่งเป็นแมวเกียจค้านสีดำเงินเบื้องหน้า ร่างของนักปราชญ์เองก็ได้จับจ้องไปยังม่านป้องกันแสงราวกับกำลังสำลัก ทันใดนั้นห้าวาสนาอัจฉริยะมังกรด้านบนก็ได้ปรากฏเนตรแห่งสวรรค์ขึ้น เนตรแห่งสวรรค์นั้นปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า มองลงไปยังห้าวาสนาอัจฉริยะมังกรด้านล่างด้วยสายตาของปักษา นักบวชทั้งหมดของหอคอยริวอู จิตใจว่างเปล่าตื่นตะลึงจนไม่อาจจะเอ่ยคำ แต่ทว่าเนตรแห่งสวรรค์นั้นปรากฏอยู่เพียงหนึ่งหรือสองลมหายใจก่อนจะจางหายไป ราวกับภาพลวงตา ก็จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้นะทุกคนอัดเรื่องนี้แล้วแบบพอพูดถึงทวีปแล้วนึกถึงทวีปของวีดเลยอะคือ ไม่ได้อัดนานมากแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงจะกลับไปอัดนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับวีดก็ต้องเป็นสมาชิก VIP นะคะ เพราะว่ายังมีคนมาถามเรื่อยเลยว่าหาฟังวีดได้จากที่ไหนนะคะ ก็ต้องเป็นสมาชิก VIP ของช่องนี้แหละนะคะ ก็กดสมัครได้นะคะ มิ้นมีวิธีสอนอยู่ที่หน้าช่องเนาะก็ไปติดตามวีดกันได้นะคะ ตอนนี้มี 200 กว่าตอนนะทุกคนก็มีตอนปัจจุบันด้วยแล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะอัพเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้คือแบบคิดถึงแล้วแหละอยากจะอัดหลายเรื่องมากเลยแต่ไม่เคยมีเวลาทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงจะแบ่งเวลาไปอัดเรื่องวีดด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลัวเฟิงก็จะอัดด้วยนะ จริงๆมีคนไม่รู้จักหลัวในช่องมิ้นมีคิดว่าน่าจะมีคน ไม่ค่อยรู้จักหลัวเฟิงแหละ แต่ก็อยากอัดให้ทุกคนฟังจริงๆมันเพราะว่ามันสนุกมากชอบมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววีดก็คิดถึงเหมือนกันเดี๋ยวต้องแวบไปอัดบ้างแล้วนะคะ ทุกคนก็เอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้จบไปแล้วนะคะ ก็มีแมวที่คล้ายแมวของเจ้าเฟิงโผล่ตัวมาด้วยนะคะ น่าจะเป็นสายพันธุ์นักทำนายเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเอาไปลุ้นติดตามกันต่อใน EP ถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ